สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้เกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนาจะพาท่านผู้ชมมาที่ไร่ปัญญาดีนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านนางามตำบลเรืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเช้านี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงบรรยากาศนะข้าวฤดูแล้งนะครับ ซึ่งเป็นเดือน มกราคมนะครับ ประมาณกลางเดือนของเดือนมกราคม 2564 ซึ่งปีนี้นะมีความรู้สึกว่าจะเป็นบรรยากาศที่แห้งแล้งมากนะครับ ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้ก็คือฟางนะครับที่ผมได้เก็บไว้ให้กับ วัวนะครับที่จะต้องได้ทานตอนหน้าแล้งนะครับ ซึ่งผมได้เก็บไว้ แต่เนื่องจากว่าการที่เราเอาฟางอย่างเดียวนะครับ ที่มาให้วัวเนี่ยมันก็มีปัญหามากมายนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสาร อาหารหรือว่าสารอินทรีย์ที่อยู่ในนะครับฟางเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะซึ่งวัวของเราก็จะทานแล้วก็จะกินก็ไม่หมดนะครับ มันก็เลยกินทิ้งกินขว้างก็เกิดความเสียดายนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นขั้นตอนและเป็นวิธีการที่จะทำให้วัวของเราเนี่ยนะครับ ได้ทานอาหารคือฟางของเขาเนี่ยนะครับ ให้มันมีรสชาติ อร่อยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการที่จะทำให้ฟางที่จะให้วัวเนี่ยมีรสชาติที่ดีขึ้น ดังนั้นวันนี้ก็ส่งผลทำให้ผมเนี่ยนะกับเพื่อนนะครับ ก็จะมาทำ น้ำหมักให้กับวัวของเราได้ทานนะครับผม ซึ่งน้ำหมักของเราในวันนี้จะมีวิธีการทำอย่างไร แล้วก็มี ส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะทำให้ผู้ชมเนี่ยได้รู้ แล้วก็มาศึกษาเรียนรู้ แล้วก็มาดูวิธีการในการทำน้ำหมักให้กับวัวไว้ทาน แล้วก็เราจะทำเป็นรสฟางนะครับ ซึ่งองค์ประกอบมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตนะครับ เนื่องจากว่าเกษตรยุคใหม่ขวัญใจล้านนา เป็น นะช่องของที่ผมทำเป็นอยู่ในส่วนของภาคเหนือนะครับ ผมจะขออนุญาตใช้ภาษาพูดเป็นภาษาล้านนานะครับผม ครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาทำน้ำหมักนะ เพื่อตี้จะเอาไปหดนะ เพียงหื้อกับงัวของเฮาในช่วงฤดูแล้งนะครับ เพื่อตี้จะทำหื้อเฟืองของเฮาเนี่ยนะครับ มีรสชาติดีๆ และตี้สำคัญตี้สุดก็คือทำหื้อเฟืองของเฮาเนี่ยมีสารอาหารนะครับ มีโปรตีนนะ เพื่อตี้จะทำหื้องัวของเฮาเนี่ยครับ นะ อ้วนพีดีงามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ยผมจะมาแนะนำหื้อกับป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อก่อนนะครับว่า ขั้นตอนแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ตี้เฮา สารประกอบต่างๆเนี่ยครับ จะมีหยังพ่องนี่นะครับผม เพราะฉะนั้นเฮามาดูครับ อันดับแรกนะครับ แน่นอนครับว่า สิ่งแรกตี้หันชัดเจนนี่ก็คือเป๋นถังนะครับ คือเฮาจะทำถังนะ 200 ลิตรนะครับ ท่านป้อแม่ปี้น้องครับ ถัง 200 ลิตรนะฮะ ตรงนี้ แต่ว่าน้ำนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เฮาจะใส่น้ำนะครับ ไปประมาณสัก 100 ลิตรก็ได้ หรือว่า 120 ลิตรก็ได้นะครับ เพื่อหลังจากตี้เฮาได้ผสมส่วนทั้งหมดแล้วนะครับ เฮาถึงจะเอาน้ำใส่เพิ่มเติมให้มันถึง 200 ลิตรนะครับ ท่านผู้ชม ตอนเนี้ยนะครับ ในถังเนี่ยนะครับ ถัง 200 ลิตรเนี่ยก็มีน้ำเรียบร้อยละ มาดูต่อไปครับ ส่วนประกอบหรือว่านะครับ สิ่งตี้เฮาจะทำน้ำหมักนะ ในตรงนี้นะครับ อยากจะหื้อท่านผู้ชม เอ้ย หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อตั๋วนี้นะครับผม ตั๋วนี้เป๋นกากน้ำต๋าลนะครับ ซึ่งกากน้ำต๋าลเนี่ยจริงๆ แล้วเฮาใจ๊นะฮะ ประมาณ 3 ถึง 5 กิโลนะครับ ใส่นักก็ดีครับ มันจะทำหื้อรสชาติเนี่ยนะ หวานนะฮะ ทำหื้อวัวของเฮาเนี่ยนะ กิ๋นได้ดีขึ้นนะครับผม ส่วนตี้สองตรงนี้นะครับ อันนี้เป๋นข้าวต้มนะครับ เป๋นข้าวต้ม ซึ่งเฮาจะใจ๊ข้าวเหนียวเนี่ยนะฮะ นะครับ นี่ใจ๊ข้าวเหนียว อันนี้ผมมาเป๋นตั๋วอย่างหื้อนะครับ วันนี้ซึ่งผมต้มตรงนี้ปั๊บเนี่ย ปริมาณนะฮะ ตี้ใส่ตรงนี้ประมาณกิโลถึงกิโลกึ่งก็ได้นะครับ ตั๋วนี้คือต้มเรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาจะได้ผสมนะครับ ถัดมาครับท่านผู้ชม ตั๋วนี้นะครับ ตั๋วนี้เป๋นนะครับ แป้งข้าวเหนียวนะฮะ ปริมาณตี้เฮาจะใส่เข้าไปตั๋วเนี้ยนะครับ ใจ๊ประมาณ 1 กิโลนะครับ ตั๋วนี้เป๋นแป้งข้าวเหนียว สำหรับยี่ห้อเนี่ยครับ บ่ต้องจ๋ำกัดนะครับ ขอหื้อเป๋นแป้งข้าวเหนียว แต่มีปริมาณอยู่ตี้ 1 กิโลนะครับผม ถัดมานะครับ ตั๋วนี้นะฮะ ตั๋วนี้ก็เป๋นตั๋วยีสต์นะครับ นะ ตั๋วยีสต์นะ ซึ่งยีสต์ตั๋วนี้ปั๊บเนี่ย เฮาจะเอามาหมักเพื่อตี้จะหื้อทำหื้อนะครับ ความเข้มข้นนะครับ ของน้ำหมักเนี่ยตี้ดีขึ้นนะครับผม ถัดมาครับ ตั๋วนี้คือข้าวมิ้นนะครับ เป๋นข้าวมิ้นนะ ข้าวมิ้นป่นนะฮะ นะ ซึ่งนะ ตี้ผมหาได้เนี่ยก็จะเป๋นซองน้อยๆ นะฮะ ซึ่งซองนึ่งก็มีจ๋ำนวนอยู่ประมาณสัก 2 ขีด ประมาณสัก 2 ขีดนะครับ ตั๋วนี้ปริมาณก๋านใจ๊ตรงนี้นะฮะ จะใจ๊อยู่นะครับ กึ่งกิโลนะฮะ ท่านผู้ชม ซึ่งกึ่งกิโลเนี่ยนะครับ ถามว่าข้าวมิ้นเนี่ยดีจาใดนะครับ จะทำหื้องัวของเฮาเนี่ยครับ บ่ต้องอืดต้องเฟ้อนะครับ นะ จะบ่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระเพาะของงัวตี้เฮาได้กิ๋นเข้าไปนะครับ ถัดมาครับท่านผู้ชม ตี้ผมเพิ่มเติมเข้าไปนั่นก็คือเกลือครับ ผมบ่ได้เพิ่มเกลือเข้าไปนะ เกลือ ปริมาณเกลือเนี่ยผสมนะครับ มันจะมีรสหนาหวานมันเค็มนะฮะ ตั๋วนี้ผมผสมเกลือเข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตั๋วนี้เป๋นนมแมวนะครับ นมแมวนี่เป๋นก๋านผสมหื้อมันเพิ่มกลิ่นนะครับ เกิดความหอมขึ้นนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวเฮาจะมาดูกั๋นว่าขั้นตอนในก๋านทำของเฮาเนี่ยนะฮะ ว่าเฮาจะต้องทำจาใด และก็ใส่จาใดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเฮาจะมาดูกั๋นนะครับ ขั้นตอนในก๋านทำนะครับผม ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับผม ตั๋วนี้เป๋นตั๋วแรกตี้เฮาจะผสมเข้าไปนะครับ นี่คือเป๋นแป้งข้าวเหนียวนะครับ 1 กิโลนะครับ เฮามาดูกั๋น จะทำไปพร้อมๆ กั๋นนะครับผม แป้งข้าวเหนียวเนี่ยนะฮะ ตี้เฮาใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยนะฮะ ใส่ไปหื้อหมดเลยครับ แล้วหลังจากตี้เฮาใส่แล้วปั๊บเนี่ยนะครับ มันจะ <laughs> บ่ใค่ละลายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีก๋านนะครับ ป้อแม่ปี้น้องเฮาจะต้องนะ ละลายหื้อมันเข้ากับน้ำเนี่ยก่อนนะครับ นะ หลังจากได้เข้ากับน้ำปั๊บเนี่ยนะ เฮาถึงจะเอาไปนะครับ เอาไปใส่นะครับ เอาไปใส่ตี้ถังใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตั๋วนี้ละลายหื้อมันเข้าอย่างก่อนนะครับ มันเข้ากับน้ำอย่างก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป๋นก้อนนะครับผม นะฮะ
น้ำนี้เป็นน้ำมาอย่างก็ได้ครับ
ในส่วนของน้ำเนี่ยครับใจน้ำอย่างก็ได้ครับขอเป็นน้ำสะอาดนะครับผมขอเป็นน้ำสะอาดน้ำอย่างก็ได้แต่ในจากน้ำของผมนะครับเป็นน้ำตีมาจากสระนะครับในสระตีอยู่ในไร่เนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยน้ำของผมก็เอาแก่สีขุ่นนิดๆนะฮะเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเริ่มฤดูแล้งแล้วนะครับในไร่ของผมเนี่ยก็จะเป็นน่าเป็นใจน้ำสระนะครับใจน้ำสระยังบ่มีบาดาลนะครับแต่ว่ามีน้ำบ่อ
จะมีลักษณะสีขาวขุ่นเล็กๆนี่บ่เป็นหยังนะครับ
ครับ บ่เป็นอย่างครับผมปกติเนี่ยมันก็เป็นน้ำที่มันมีสารนะครับ อินทรีย์ในตีมันอยู่ในสารของตีในน้ำอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอัวปกติเนี่ยมันเขาเปิ้นก็จะกินอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วถ้าได้น้ำสะอาดก็ดีครับแต่ว่าถ้าเป็นน้ำประปาหรือว่าน้ำอย่างเงี้ยครับผมก็นะมันก็จะมีสารอินทรีย์แปลกปลอมมันยากนะครับเพราะว่าจะเป็นในคลอรีนได้อย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครับทำให้ละลายนะครับ ให้มันละเอียดน้อยนะฮะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าถ้าบดละเอียดปั๊บเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาก็ นะเขาจะไปกลนมันจะลำบากนะครับผมเพราะตอนนี้คือตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับผม เรียนแล้วครับผม ทีนี้เขาก็เอาน้ำตัวนี้นะครับ เอาไปเทเลยครับ ครับอันนี้คือตัวที่หนึ่งครับผม ครับที่ตัวที่สองครับผมที่ผมจะได้ นะผสมให้กับพ่อแม่พี่น้องได้พอตัวนี้นะครับนี่ก็คือเป็นยีสต์นะครับ นะซึ่งยีสต์ ลักษณะยีสต์ในตีซื้อมาปั๊บเนี่ยนะครับจะเป็นยีสต์ตีดูเหมือนกับว่านะตอนตีบ่ได้แกะเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนกับแข็งๆก่อนนะครับแต่ตีตั้งในจริงๆมันก็เป็นผงนะฮะแต่เนื่องจากว่าในการแพ็กเกจตัวนี้นะครับคือจะเป็นการแพ็กเกจสุญญากาศดูเหมือนกับมันเป็นกองแข็งนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูนะครับผม
จะหาซื้อได้ที่ไหนครับยีสต์
อ๋อจริงๆนะครับยีสต์ตัวนี้ครับเขาหาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยครับร้านที่เปิ่นขายเป็นร้านโซฮวย ตีใหญ่ๆน้อยนะฮะที่เปิ่นมาขายนะฮะหรือบ่อันกับห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆจะว่าเป็นโกบ่เฮ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ตัวเนี้ยเมื่อวานนะครับ ปกติผมจะมีร้านประจำอยู่แล้วนะครับที่เราไปซื้อตัวนี้นะครับ เช่นเดียวกันครับในยีสต์ตัวนี้ปั๊บพอใส่ไปแล้วปั๊บเนี่ยเราก็ต้องละลายให้มันเข้ากับน้ำนะครับผม เหมือนกับแป้งเมื่อกี้นะฮะ ให้เปิดละลายนะครับถ้าเราบ่ทำให้เปิดละลายปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนได้นะครับ ยีสต์มักนะครับ ลักษณะตัวยีสต์นะครับตัวนี้มันก็จะทำให้ในการ ย่อยสลายของสิ่งที่เราได้ นะครับได้ผสมลงไปนะครับมีการย่อยสลายตีเร็วขึ้น แล้วก็จะเป็นประโยชน์นะครับ ดูจะครับเหนียวๆนะครับ จะมีการดูเหมือนกับดินเหนียว <laughs> จะติดมือน้อยๆนะครับผม ตัวนี้ในการ นะครับละลายยีสต์นะครับ โอเค โอเคครับ นี่คือตัวที่2หมดไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะเติมน้ำใหม่นะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวถัดไปนะครับนะฮะเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ คือกากน้ำตาลนะครับเขาจะใส่ปริมาณ 3-5 กิโลนะครับผมตัวนี้นะครับในส่วนของตีของผมตีเหลืออยู่นี่นะฮะทั้งหมดอยู่ประมาณ14 โลนะฮะเดี๋ยวเขาจะได้เทลงไปเนื่องจากน้ำตาลกากน้ำตาลนะครับมันจะ หนืดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องมาค้นเหมือนกันครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ ประมาณก็ได้นะครับ จริงๆแล้วกากน้ำตาลเนี่ยถ้าเขาใส่นักนะครับ ถ้าเขาใส่นักมันก็ดีนะฮะ แต่ถ้าใส่นักมันก็จะเป็นการเปลืองนะครับ ก็คือ งบประมาณในการทำนะฮะก็จะทำให้เขาเนี่ยนะสิ้นเปลืองหรือว่าราคามันก็จะสูงขึ้นนะครับผม แต่จริงๆในกากน้ำตาลเนี่ยเขาซื้อมาแล้วเขาขยายเพิ่มได้นะครับ เขาสามารถขยายกากน้ำตาลใจเองได้นะครับ อันนี้ก็ซื้อมา ใจตีไล่นะครับ ซื้อมาใจตลอดครับ เอามาผสม กับน้ำมักต่างๆนะครับ เพื่อเขาจะไปใจฮด วันนี้ก็ เหลือจาก ในครั้งก่อนๆนะครับเขาก็เลยมาใจในการมัก คือกับงัวของเขานะฮะเพื่อจะเปิ้นจะได้กินนะครับ จะทำให้งัวของเขานะ มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ แข็งแรงขึ้นนะครับ
เราใช้น้ำตาลทรายแดงแทนได้กว่าครับ ในกรณีที่บ่มีแต่ต้นทุนจะสูง
ได้ครับ ได้ครับ ครับ ถ้าบ่มีก็ใจแตนได้ครับ แต่ว่ามันก็จะแพง <laughs> นะครับ แต่การน้ำตาลนี่ก็จะราคาก็จะถูกแล้วนะครับ จริงๆแล้วเขาสามารถ มาขยายเพิ่มเองได้นะครับ ในส่วนของกากน้ำตาลตรงนี้นะครับ อันนี้คือผสมให้มันละลายในเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปในถังใหญ่ นะครับ แล้วเราก็จะมีการคนให้มันเข้าคลุกคลีกับเข้าหนักคลุกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้คือเราคลุกคลีในเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้กากน้ำตาลนะครับ โอเคครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นขมิ้นนะครับ เป็นขมิ้นป่นนะฮะ ซึ่งเขาจะใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะป้องกันทำให้งัวของเขาเนี่ยนะครับ ต้องเปิ้นจะบ่ได้อืดนะครับ อันนั้นนะเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ ซึ่งนะครับสิ่งที่เขาจะใส่ไอ้เป็นขมิ้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับจะปริมาณในการใส่ต่อน้ำ200 ลิตรเนี่ยเขาจะใช้อยู่ประมาณกึ่งกิโลนะครับผม
1 กิโล
ครับกึ่งกิโล แต่บางแห่งนะครับที่เป็นซื้อมา วันนี้ผมหาได้เนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะ <laughs> เป็นซองน้อยๆนะครับ จริง ๆ แล้วก็ซองใหญ่ๆที่มีขายบางแห่งเป็นก็มีขายนะฮะจะเป็นลักษณะ หนึ่งซองหนึ่งแพ็คเนี่ยครับจะประมาณกึ่งกิโลนะฮะ
คือผงเป็นขมิ้นผง
เป็นขมิ้นผลผงครับผมจะเป็นขมิ้นที่เปิ่นปนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ
ถ้ากรณีที่เราปลูกขมิ้นไว้เยอะเรามาป่นเองได้ก่อน
ครับเฮามาปนเองเฮาบ่ต้องไปซื้อครับเฮาบ่ต้องไปซื้อเฮาบ่ต้องเสี่ยงตังค์ครับ ซึ่ง ผมซื้อเนี่ยครับ5ซองเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณ100 บาทครับซองละ20 บาทครับผม
ก็คือขมิ้นชันบ้านเฮาเนี่ยนะ
แล้วก็ ต้นทุนครับผมมันก็จะแพงนะครับ นะคือต้นทุนเขาอยากจะพยายาม save ในเรื่องของต้นทุน เพราะฉะนั้นนะถ้าในส่วนของนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดหรือว่านะท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่มีขมิ้นอยู่แล้วเขาก็สามารถเอามาทำนะครับ ตากแห้งนะครับ เอามาป่นแล้วก็ตากแห้งนะครับ แล้วมาป่นเองนะครับ ตรงนี้ นะจะทำให้งัวของเขาเนี่ยต้องบ่อืดนะครับ ผมตรงนี้นะครับ อันนี้ครับนี่คือขมิ้นมันจะทำให้ นะครับ สีของเปิ้ลนะครับ น่าจะเหลืองเพิ่มเติมนะฮะ นะครับ ต่อไปนะฮะถัดไปก็คือสิ่งที่เขาจะได้ใส่นะฮะนั่นก็คือ ตัวเนี้ยครับ อันนี้คือข้าวเหนียว นะครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องครับนั่นนี่คือข้าวเหนียวที่เขาได้ต้มแล้วนะครับข้าวเหนียวที่เขาได้ต้ม ซึ่งปริมาณที่ผมได้ต้มวันนี้ก็ประมาณกิโลกึ่งนะฮะเป็นข้าวเหนียวนะครับ
คือจากข้าวสารกิโลกึ่งเหรอครับ
ซึ่งถ้า ครับผมจริงๆก็ใจกิโลหนึ่งก็ได้นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วข้าวตัวนี้นะฮะจะเป็นหัวข้าวหรือว่าเป็นปลายข้าวก็ได้นะครับ ผม ตรงนี้นะฮะเขาใส่ลงไปเลยครับ
เป็นข้าวพันธุ์อันหยังเราบ่ได้ว่ามันขอให้เป็นข้าวเหนียว
ครับ อันนี้ผมเพิ่งทำ <laughs> สดๆนะครับ อุ่นๆร้อนๆเลยครับ ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่ก็คือเกลือนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อจะเพิ่มรสชาติของหวานมันเค็มนะครับ <laughs> มันก็จะมีรสชาติเค็ม เพราะว่าซึ่งเกลือตัวนี้นะครับผม ขณะตี้ผม บางตี้เฮาบ่ได้ทำน้ำหมักตัวนี้นะฮะ นะ ตี้เฮาบ่มีน้ำหมัก ผมก็ใจ๊น้ำเกลือนะครับ มาลดกับฟาง ทำหื้อเปิ้นกิ๋นหื้อมันดีขึ้นนะครับผม
ต้องมีข้อจ๋ำกัดก่อครับ ว่าต้องมี คือเป๋นเกลือตี้มีไอโอดีนหรือบ่มีไอโอดีนนะครับ
จริงๆ ถ้ามีก็ดีครับผม แต่จริงๆ ขอหื้อเป๋นเกลือนะครับ นะ ถ้าเปิ้นมีสารอาหารก็จะโอเคครับผม ถัดไปครับ อันนี้คือตั๋วสุดท้ายครับ นมแมวนะครับ ซึ่งจะมีขายต๋ามท้องตลาด แต่เน้นย้ำหน้อยนะฮะ นมแมวตั๋วนี้ก็คือเป๋นนมแมวตี้ผสมสารอาหารแล้วก็คนกิ๋นได้นะครับ สัตว์ก็กิ๋นได้ ซึ่งมีนมแมวบางตั๋วนะครับ ตี้เปิ้นเอาไปผสมกับอาหารป๋า ทำหื้อกิ๋นป๋ามากิ๋นอย่างเงี้ยครับ คือบ่อยากจะแนะนำ แนะนำตี้สามารถคนกิ๋นได้นะครับ
คือตี้
เพื่อเป๋นก๋านป้องกั๋น
ตี้แม่ก๊าแต่งกิ๋นทำ
ครับ แต่งกิ๋น แต่งกิ๋น ครับผม ใช่ ใช่ เขาจะไปแต่งกิ๋นทำขนมปังอย่างเงี้ยครับ นี่คือปริมาณในก๋านใส่ตั๋วนี้นะฮะ ก็ใจ๊ 2 ขวดต่อน้ำ 200 ลิตรนะฮะ ซึ่งราคาตี้ผมได้มานะครับ ก็ราคาขวดละ 25 บาทนะครับ ตั๋วนี้เฮาก็จะ วิธีก๋านใส่ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ
2 ขวดต่อถัง 200 ลิตรนะครับ
ใจ๊ 2 ขวดครับผม ซึ่งปริมาณของนมแมวตรงนี้นะฮะ จริงๆ เนี่ยนะครับ ตี้เปิ้นได้เขียนไว้ตรงนี้นะฮะ ปริมาณของเปิ้น ตรงนี้ก็มีขีดอยู่ประมาณ 60 มิลลิลิตรครับผม ตรงเนี้ย
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ 200 ลิตรก็คือทั้งหมดรวมส่วน 2 ขวดก็คือประมาณ 120 มิลลิลิตรครับ ครับ ตรงนี้ถ้าเฮาเสียดายนะฮะ สามารถจุ่มไปเลยครับ แล้วเขย่า แล้วก็ใส่เข้าไป ครับผม เดี๋ยวนะครับ ปริมาณน้ำตรงนี้นะฮะ ท่านป้อแม่ปี้น้องครับ นะ เอากล้องมาดูใกล้ๆ ได้ครับผม ปริมาณน้ำตรงนี้บ่เต็มนะฮะ เดี๋ยวเฮาจะใส่นะครับ หื้อมันนักขึ้น เดี๋ยวเฮาขอกลนอีกก่อนนะครับ พอกลนแล้วเฮาจะใส่น้ำนะครับ ปริมาณน้ำหื้อมันเต็มเกือบจะ 200 ลิตร แล้วหลังจากนั้นปั๊บนะฮะ 2 ชั่วโมงนะ เฮาหมักแล้ว 2 ชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวเปิ้นทำงานเรียบร้อย 2 ชั่วโมงปั๊บ เฮาก็สามารถตี้จะไปตัก แล้วก็ไปรดนะครับ ฟาง หรือว่าบ้านเฮาฮ้องว่าเฟียงนะครับ หื้อกับงัวของเฮานะ เพื่อตี้จะหื้อเปิ้นได้กิ๋นอาหาร ได้กิ๋นเฟืองของเฮาดี แล้วเฟืองของเฮาก็จะบ่หมด เฟืองของเฮาก็จะหมด โทษครับ เฟืองของเฮาก็จะหมดนะครับ จากเดิมทีเฮามีปัญหาเกี่ยวกับงัวของเฮาได้กิ๋นนะครับ เฟียงบ่หมดนะฮะ ทีนี้พอเขากิ๋นปั๊บเนี่ย เฮาก็มาสังเกตดูฮะ จริงๆเนี่ยบางท่านก็บอกว่าภายใน15วัน ก็สามารถที่จะหันผลได้ว่านะงัวของเขาเนี่ยนะกินเฟืองที่ดีขึ้นแล้วก็รูปร่างสันฐานงัวก็จะมีนะรูปร่างที่ดีขึ้นมีการอ้วนขึ้น
มีความเปลี่ยนแปลง
ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นก็มาสังเกตกันครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องครับนะครับวันนี้ในการทำนะฮะเดี๋ยวเราจะมาค้นนะครับให้มันเข้ากันนะครับลักษณะการค้นนะฮะก็ใจไหม้ทั่วไปเนี่ยนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะมาค้นให้กับ พ่อแม่พี่น้องได้พอนะฮะเพื่อที่จะให้มันเข้ากันแหมรอบนะฮะ นะครับ ตรงนี้นะครับ
ก็คือมันมีเรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นที่หอม
ครับ ครับผม
แล้วก็รสชาติ
รสชาติครับจะดีขึ้นใช้ประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับผม
แล้วก็ได้เพิ่มในเรื่องของ
นะ
สารอาหารที่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับผม
ระบบการย่อยจาก ของยีสต์
ครับ
ครับ
เดี๋ยวประมาณ2 ชั่วโมงได้เราก็มาพอกันกำนะครับ นะฮะเดี๋ยวหลังจากที่มันคาดว่าถ้ามันเข้ากันหมดแล้วเราก็จะนะครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเติมนะครับให้มันเต็มแล้วเราก็จะปิดไว้นะครับและที่สำคัญนะครับพ่อแม่พี่น้องเราหลังจากที่เราทำแล้ว นะครับเราจะเก็บไว้ในร่มนะฮะแต่วันนี้ของผมตอนเช้าเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามีแสงแดดจะส่องมาตรงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย นะครับก็คงจะต้องหาอย่างมาปิดไว้นะครับ เมื่อแดดส่องนะครับ แต่ช่วงบ่ายก็คงจะล่มแล้วนะครับ อันนี้คือน้ำมักนะครับ เพื่อจะลดเฟียงให้กับงัวทำให้งัวของเขาได้กินอาหารที่ดีขึ้นนะงัวเขาก็จะมีสารอาหารนะครับแต่พอปกติหน้าแล้งเนี่ยครับมันมีปัญหาเรื่องนะครับอาหารให้งัวนะครับหญ้าอย่างต่างๆนะครับมันก็จะขาดเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเขามีเฟืองนะครับเราก็ต้องใช้วิธีการ นะทำเอาน้ำมักเนี่ยครับไปลดทำให้งัวเขาเนี่ยกินดีและก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ปริมาณในการที่เราเอาไปรดในเฟืองนี่ใจเยอะแค่ไหนครับ
ปริมาณนะฮะจริงๆแล้ววันหนึ่งในกรณีที่เราไปลด คือก็งัวปกติเขาก็จะใจตกประมาณสัก1 บัวก็ได้ครับ1 บัวเขาก็เอาไปลดให้เปิ่นนะให้มันครบทั่วนะครับนะลดตั้งแต่ปลายให้มันซึมลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ นะครับ มีถังนะครับถ้ามีถังหรือว่ามี วัสดุประจุ นะครับคือกับฟางเนี่ยก็จะดีฮะเพราะว่าน้ำมักตัวนี้ก็บ่ได้ หายไปหรือว่าบ่ได้ตกนะครับบ่ได้ ซึมลงดินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ของซึมอยู่ใน ภาชนะที่เราได้เตรียมให้งัวนะฮะแล้วก็งัวก็สามารถเลี้ยกินได้นะครับในกรณีว่าถ้าฟางหมดนะครับตรงนี้ ครับ ท่านผู้ชมครับมาดู นะครับอันนี้ก็ใกล้จะสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำ นะฮะให้มันครบ นะในตามปริมาณที่200 ลิตรนะครับ ครับเดี๋ยวกล้องมาโพดตรงนี้นะครับมาโพดดูนะครับ
ก็คือลักษณะของสีและความละเอียดของน้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับ เนี่ยสีก็จะประมาณเนี้ยครับ เดี๋ยวยีสต์ก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวประมาณ 2 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวเฮาจะเติมน้ำหื้อเต็มก่อนนะฮะ เดี๋ยวเฮาจะนะครับ มาดู เพราะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือน้ำหมักสำหรับวัวไว้หื้อกิ๋น รดเฟียงหื้อกิ๋นในยามหน้าแล้งนะครับ เพื่อเป๋นก๋านแก้ปัญหา เพราะงัวเฮาจะขาดสารอาหารนะครับ เพราะนั้นเฮาก็ใจ๊น้ำหมักเนี่ยเข้าไปจ้วยนะครับ เรามาดูกั๋นครับว่าประสิทธิภาพในส่วนของตั๋วเนี้ยตี้เฮาได้ทำลงไปต๋ามส่วนผสมตี้เฮาได้สัดส่วนลงไปตรงนี้ปั๊บเนี่ย มันจะมีผลอย่างใด ก็มาดูตวยกั๋นครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เกษตรยุคใหม่ขวัญใจ๋ล้านนาตี้ปาท่านผู้ชมหรือว่าป้อแม่ปี้น้องมาผ่อตี้ไร่ปัญญาดีวันเนี้ย ก็คงยุติแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับตี้มาดูแล้วก็มาชม แล้วก็ติดต๋ามนะครับ ถ้าเป๋นไปได้นะ กดติดต๋ามนะ ก็กดครับ ซับสไครบ์หื้อตวยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบมากๆ ครับ สวัสดีครับ